เมื่อเราได้วสวดมนต์บูชาพระรธนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ทางใจแน่วแน่วมุง่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิดี๋ยขาขวาทับขาซ้ายมือขวา บมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆคลอดลูกพอสบายสบาย อย่าให้เปลือกตาปิดสนิทจนเกินไปนะจ๊ะหรือจะไปบีบหัวตาอย่าไปกดลูกในตาให้หลับตาพริมๆเหมือนปือป้อตานิดๆน,นะจ๊ะคือหลับตาพอสบายๆต้องสบายนะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเราทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยให้ผ่อนคลายตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้าศีรษะลำคอบ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลาย กรามเนื้อบริเวณลำตัวขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าให้ผ่อนคลายปรับท่านั่งให้ถูกส่วนขยับเนื้อขยับัวงเราให้ดีนะจ๊ะทุกส่วนของร่างกายต้องผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่นสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสใครกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเรื่องคนเรื่องสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเราเรียนเรื่องครอบครัว เรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งใจของเราต้องกริงกรียง,งใสๆใสสะอาดบริสุทธิ์ไม่ให้ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนียวไปรั้งเรื่องอะไรเลยนะจ๊ะใจต้องกริ้งกรียง ทำตัวเหมือนอย่างเราอยู่คนเดียวในโลกนะจ๊ะคล้ๆเราอยู่คนเดียวในโลกใจกิ่งกลี้ยงใจใสๆปรับตรงนี้สักหนึ่งนาทีนะจ๊ะให้มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ใหจใสใสใจเย็นๆใหนอ้ใจใสใสใจเย็นเย็น้ใจเก่งเกลียงเวลามีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจแล้วเนี่ยเราก็นน้อมใจกลับเข้าไปสู่ภายในในกลางกายของเรา ให้ใจไปหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางทองของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะให้เอาใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ คือค่อยๆวางเบาๆค่อยๆวางใจเบาๆสบายๆบายจำง่ายๆไว้อยู่บริเวณกลางท้องในระดับที่เรามั่นใจว่าตรงน,นี้คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดวางเบาๆ,ๆ แตะใจไปเบาๆใจเป็นของละเอียดอ่อนเราต้องค่อยๆวางอย่างนิ่งๆนุๆ่มๆเบาๆสบาย,บายและกำหนดบริกรรมมานในมิตรขึ้นมาในใจให้ใจมีที่ยึดที่เกาะ เพื่อจะได้เชื่อมกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนายจะได้เชื่อมมาตรงนี้ได้นะจ๊ะจะได้ไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นและการกำหนดบริกรรมมาในมิตรเป็นภาพทางใจเช่นดวงใสๆหรือเพชรสักเม็ดหนึ่งหรือก็น้ำแข็งใสๆ ขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะอย่างน้อยก็เท่ากับแก้วตาของเราเอาพอดีพอดีที่เรามีความรู้สึกว่าพึงพอใจเป็นเพชรใสใสหรือกอนน้ำแข็งใสใสหรือเราคุ้นเคยกับการนึกถึงภาพประทุรูปองค์พระที่เราเคารพกราบไหว้บูชาทุกวัน เราจะคุ้นเคยกับการนึกถึงภาพองค์พระเราจะนึกเป็นภาพองค์พระก็ได้นะจ๊ะเป็นบริกรรมมนใมิตรที่ยึดที่เกาะของใจเรานึกเอาขนาดองค์พอดีพอดีที่เราพึงพอใจไว้กลาง้องให้ท่านหันหน้าออกไปทางเดีกตัวของเรานะจ๊ะ เมือนเรามองจากด้านเสียรของท่านลงไปด้านลางนะจ๊ะเหมือนมองท็อปวิวเอาขนาดพอดีพอดีที่เราพึงพอใจนึกได้อย่างง่ายๆอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะคือเราคุ้นเคยแบบไหนแล้วก็เอาแบบนั้นเป็นบริกรรมมณีมิต ที่ยึดที่เกาะของใจเรามาให้ใจเราไปฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องอื่นต้องนึกให้ต่อเนื่องอย่างสบายๆด้วยอย่าหลุดคำนะจ๊ะต้องจำทุกคํานะต้องนึกถึงบริกรรมบานิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งให้ต่อเนื่องอย่างสบายสบาย คล้ายกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยให้นึกอย่างสาบายาบายถ้านึกแล้วไม่สาบายไม่ใช่นึกต้องสาบายๆาาหรือจะทำความรู้สึกว่ามีบริกรรมนิวิตสิ่งเหล่านี้อยู่ในกลางทองเอาเท่าที่ได้นึกได้ ชัดเจนแค่ไหนนึกออกแค่ไหนที่สบายใจเราก็เอาแค่นั้นไปก่อนเช่นบางท่านนึกได้โลลัวลังลางเราก็เอาแค่นั้นแหละแต่ต้องต่อเนื่องและสบายสบายต้องสบายต้องพรคกลาย ใจตั้งใสใสใจเย็นเย็นอย่าลืมคำนี้นะจ๊ะนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนอย่างง่ายง่อย่างสบายสบยอย่าไปเร่งรีบจนเกินไปเพราะวัตถุประสงค์ที่เราทำอย่างนี้ เพื่อหายใจเรามาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเพราะฉะนั้นเรานึกได้ชัดเจนแค่ไหนก็เอาแค่นั้นโลโลลางๆก็ไม่เป็นไรบางคนชัดมากบางคนชัดน้อยของใครกับของท่านนะจ๊ะแต่ต้องสาบายสาบาย และตั้งนึกที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะให้ต่อเนื่องกันไปถ้าเผลอเราก็นึกใหม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆแล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่งนุ่มเบาสบายได้บริกรรมภาวนาในใจว่า สัมมาอระหังสัมมาอระหังสัมมาอระหังภาวนาไปไม่ช้าไม่เร็วนักในระดับที่เราสบายใจภาวนาไปอย่างสบายๆโดยให้เสียงของคำภาวนา ตั้งออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะมาจากที่ฐานที่เจ็ดตรงน,นั้นแหละสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอระหังภาวนาไปอย่างสบายสบายอกสบายใจใจมเปลื้ม ใจเป็นสุขสงบเย็นในการภาวนาทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหังเราจะต้องไม่ลืมนึกถึงภาพบริกรรมมณีมิตรที่เราคุ้นเคยนะจ๊ะจะเป็นดวงใสๆจะเป็นองค์พระใสๆสหรือเป็นสีทองหรืออะไรก็แล้วแต่เอาอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่าเรานึกอย่างหนึ่งแล้วก็ไปเห็นอีกอย่างหนึ่งก็ไม่เป็นไรเช่นนึกถึงดวงใสๆเพชรใสใสได้กลับไปเห็นเป็นองค์พระก็ไม่เป็นไรเราจะเริ่มต้นนึกภาพบริกรรมนิมิตอย่างไหนก็ได้แต่ว่ากลับเกิดอีกภาพหนึ่งก็ไม่เป็นไร แล้วก็ดูไปเรื่อยๆดูไปอย่างสบายๆแล้วก็สมาระหังเรื่อยไปพร้อมผ่อนคลายแล้วก็ใจเย็นๆฝึกหยุดแรกนี่ให้ได้นะลูกนะไอ้ใจเย็นๆใจนิ่งนินุ่มๆถ้าทำถูกหลักวิชาดังกล่าวนี้นะจ๊ะ ที่เราไม่มองข้ามไปไม่ฟังผ่านไปเนี่ยมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่ใจเรานิ่งเริ่มนิ่งพอนิ่งเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าตัวเราเริ่มโล่งเริ่มโปร่งเริ่มตัวเบาเบาเริ่มสบายสบยใจเรากิ้งกลิ้ง รู้สึกว่าเราชอบอารมณ์นะี้เนี่ยอยากอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆแต่เรานิ่งในอย่างนี้นะจ๊ะพอการเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็นิ่งต่อไปเฉยๆเดี๋ยวภาพนั้นก็จะชัดขึ้นมาหรือเปลี่ยนสภาวะความรู้สึกหยาบๆที่ร่างกายเรา ไปสู่สภาวะที่ละเอียดเหมือนหลุดจากกายหยาบแล้วก็กลมกลืนไปกับบรรยากาศคล้ายๆเราเป็นอากาศอากาศเป็นเราตัวโล่งว่างๆแล้วก็หายไปสิ่งที่เราทำคือนิ่งอย่างเดิมไปเรื่อยๆคือไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแล้วก็นิ่งอย่างเดียว หยุดนิ่งนี่แหละจะเป็นตัวสำเร็จให้เราได้บรรลุธรรมให้เราได้เข้าถึงพระธรรมกายที่เราเคยได้ยินได้ฟังนั่นแหละซึ่งมีอยู่ในตัวของเราโดยมีจุดเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเพราะฉะนั้นตาแหน่งฐานที่เจ็ดตรงนี้สำคัญมากเป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่ สัมมาสมัมพุทธเจ้าทุกพระองค์หรือพระบรมโพธิสัตว์ทุกท่านเมื่อใจท่านมาหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้พนะระมหาบุรุษทั้งหลายเนนะี่ยท่านก็จะลดล่อนเข้าไปสู่ภายในจนกระทั่งพระลอนุตระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ใช้วิธีนี้ทั้งหมด เคยทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวทิ้งแม้กระทั่งชีวิตคือทิ้งหมดเลยทั้งชีวิตใจก็หลุดเข้าไปสู่ข้างในดิ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทโธยานเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์เหมือนกันหมดเลยบรรลุแล้วทั้งกระกลับ มาสอนพระสาวกให้ได้ทำตามท่านและก็มีพระสาวกบรรลุตามท่านมากมายตามแต่กำลังบาร,รมีของแต่ละท่านเนระสาวกท่านนั้นบ้างก็เป็นพระอราหันต์บางก็เป็นพระนาคามีบางก็เป็นพระสกทากามี บ้างก็เป็นพระโสดาบันบางก็เป็นโคตรภูบุคคลคือเห็นพระธรรมกายตลอดเวลาหน้าทักหย่อนก็ห้าวานิดหน่อยแล้บ้างก็เป็นชาลพาีบุคคลคือมีฌานก็ถึงกายรูปภูมิก็ถึงกายรูปภูมิเป็นต้อนอย่างนี้นะจ๊ะแต่วิธีการทําแบบเดียวกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้สิ่งสำคัญทีเดียวจะหลุดหลอดพ้นจากความทุกข์ทรมานของชีวิตเข้าถึงความสุขอันยิ่งใหญ่ใจก็ต้องหยุดนิ่งตรงนี้จะหลุดพ้นจากวิบาก,กรรมวิบาการใจก็ต้องหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้จะหลุดพ้นจากกิเลสอสวะพ้นลวัตตะก็ต้องหยุดนิ่งตรงนี้ เพราะฉะนั้นหยุดใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับทุกๆชีวิตโดยเฉพาะผู้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ภารกิจที่สำคัญก็คือมาทำใจหยุดใจนิ่งในเองเพื่อที่จะได้สลัดตนพ้นจากกองทุกความทุกสังหลาย ข่าวถึงที่พึ่งที่ระลึกภายในที่แท้จริงและกระทำพระนิพพานให้แจ้งนี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิตมนุษย์ทุกคนในโลกเพราะฉะนั้นหยุดใจนี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราทุกคนต้องให้ความอใจใส่ใจหยุดใจนิ่งไนที่ตรงนี้ ใจหยุดได้มัมอะลรก็เป็นอิสระภาพคือมันจะตอกศูนกลับเข้าไปสู่ภายในหลดพ้นจากความทุกข์ทรมานของชีวิตได้ก้ถึงความสุขที่แท้จริงลดพ้นจากความมืดไปสู่ความสว่างปปกติมนุษย์หลับตานแล้วจะมืดแต่ยุดนิ่งในสนิทลดเข้าไปหมไหลก็จะสว่าง แล้วก็เป็นอิสรภาพจากการไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยก็จะเข้าไปเห็นสิ่งที่มีอยู่ภายในเห็นแจ้งเห็นภาพต่างๆของธรรมดวงธรรมก็ดีกายในกายก็ดีพระธรรมกายก็ดีจะรู้จักสภาวะของความไม่รู้มาเป็นผู้รู้เป็นเรื่องราความเป็นจริงของชีวิตอะไรต่างๆ เราจะเป็นอิสระภาพจากความไม่รู้ไปสู่ความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้งอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะเพราะนั้นใจหยุดนี่ก็เดี๋ยวคุณหลวงปูท่ท่งบอกมใาใะของพอดีพอลายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญลูกทุกคนต้องให้ความสำคัญต่อสิ่งนี้ควบคู่กับชีวิตประจำวัน จึงจะถูกหลักวิชาที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เพรพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้หลูกทุกคนหยุดใจนิ่งนุ่มอยู่ที่ศูนย์กลางกายอย่างนี้แหละประคองใจเดบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังเลื่อยไปเลย นั้ำเวลาทีเลยอยู่ก็ประคอใจให้หยุดนิ่งกันนะจ๊ะให้รู้ทุกคนต่างคนทางนั่งกันไปเงียบเงียบนะจ๊ะ